ตอนใหญ่ๆอวบๆเลยครับพี่น้องแซ่บๆครับแซ่บๆ สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับมื้อนี้ก็มาพ้อกับลูกเขยน้อยอีกคือเก่าแล้วพี่น้องมื้อนี้ลูกเขยน้อยก็ได้ของแซ่บๆพี่น้องตำตีนไก่พี่น้องหรือตำเล็บมือนาง ได้มะละมานำครับมะละขี้นกพี่น้องมาแซ่บๆน้ำลูกเขยน้อยพี่น้อง คำแรกแห้งมันครับ อืมตอนใหญ่ๆอวบๆเลยครับพี่น้องแซ่บๆครับแซ่บๆ อืม เต็มปากเต็มคำเลยครับผม บรรยากาศดีพี่น้องเว้ย ช่วงหัวค่ำๆครับผม บรรยากาศมาฝากพี่น้อง จัดจานเลยพี่น้อง ผักกาดหินพี่น้อง จวดจัดเลยครับผม อืม เต็มปากเต็มคำเลยครับ แซ่บๆเลยพี่น้อง กินบ่ปากบ่เบาเอ้พี่น้อง ขาใหญ่ๆอวบๆเลยครับผม อ่าสำหรับคลิปนี้ลูกเขยน้อยก็ได้ตำตีนไก่พี่น้องหรือตำเล็บมือนางครับอวบๆงามๆเลยพี่น้องลูกเขยน้อยกินหมูมามกินบ่สุภาพก็กราบขออภัยนำครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามลูกเขยน้อยพาแซ่บนำครับสำหรับคลิปนี้ลูกเขยน้อยก็ขอลาพี่ลาน้องกันครับผมพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ